น้ำบาดาลนะครับ <coughs> ตอกน้ำบาดาล ยังไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ปั๊มเสียหรือเปล่า แต่น้ำมาแล้วนะครับ น้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะสำเร็จไหม รู้สึกว่าเสียง เสียงปั๊มจะเริ่มเปลี่ยนละ น้ำเหมือนจะขึ้นแล้ว แต่ว่า น้ำไหลน้อยอยู่นะครับ มันอาจจะเพราะว่าเราตอก แล้วเราบากน้อยไปนะ แล้วเราก็ ตอกใช้ท่อสองนิ้วพับปลายนะ แล้วก็บากตรงช่วงปลายประมาณเมตรห้าสิบ บากเป็นร่อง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 นะครับ แล้วเราก็ตอกลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็สวมด้วยข้อลดสองลงหนึ่ง แล้วก็ต่อมาเข้า ที่ปั๊มเลย เหมือนปั๊มเขาก็ไม่มีกำลังด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเราเอาสองลงหนึ่งตรงนี้แล้วมันทำให้เสียกำลังปั๊มก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็เริ่มมาละ ตอนแรกมันไม่มาเพราะว่า